เอาบักใหญ่นี่พี่น้อง
เสียบเลี้ยง
สงสัยเป็นเจ้าของสาเลยตัวนี้โอ้
อย่าไม่ปล่อยเนี่ย
โอ้พี่น้องเอ้ยไปเข็งแม่ไปเข็งไหม โอ้ตัวปลาดุกเลยพี่น้องเอ้ยไอ้น้องครับนี่พูดอ่ะโอ้ โอ้พูดอ่ะพี่น้องเอ้ยเอา
ตุ่ม
บ่
ไปเลย
แม่บ้าไหน นี่คำโพเลยเนี่ยพี่น้อง FC
โอ้มันแซ่บเลยพี่น้อง
พูดอ่ะพูดอ่ะ เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปสูบปลานะครับนี่กำลังทีมงานกำลังเตรียมเครื่อง เอานะครับเดี๋ยวสิ นี่กำลังขึ้นเครื่องเตรียมเครื่องนะพี่น้องเนาะ ไปไปไอ้ปักสูบปลาแล้วย่างนะ
ย่างนะย่าง
แม่นแม่น ในตำนานเขา
สี่30 ปีเลยเหรอครับท่านเนี่ย
อยู่30 ปีเหรอ
เสียบเลี้ยง
เอาละพี่น้อง ใกล้สิบกแล้วครับเนี่ย แต่จะมีปลาซิวน้อยเนาะ กัด มีกุ้งอยู่อ่ะ กุ้งกุ้งกุ้งพี่น้องกุ้ง เอาละได้ดอกตัวนึงพี่น้องเอ้ยมาเลย นี่เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยโอ้โอ้ไม่ได้จับปลาโดนพี่น้องเอ้ย เอา โอ้ ตัวใหญ่ด้วยครับเนี่ย นี่มาแล้วตัวหนึ่ง แต้ม เอา พี่น้องใกล้ที่แห้งแล้วเนาะ เป็นอะไร คือบ่ พอได้ต้มบ่เฮา แต่โอ้พี่น้องเอ้ยปลาควา ปลาบ่ไหลบ่ได้พี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวมันท่านได้บกนะครับเนาะจับแต่ทางเทิงมันก่อน เจ้าก็สิลื้อพักตบขึ้นตัวก่อนมาเนี่ย เอาเป็นแต่ได้ โอ้เอาละ
นี่ก็สิได้แม่งกับเต่าอ่ะ
โอ้ก่อนโอ้ก่อน
เห็นหลายตัวเลย
พอ อยู่ปะ โอ้มันดูตัวนี้ เอาละ ตัวงามเลยครับ
ตัวงามตัวงาม
เอาพี่น้องมึงนะครับเด้อ โอ้โหพี่น้องเอ้ยเอา ปลาไงวะได้บ่ได้วะ ได้บ่ท้อง
ได้
เอ้ย
พี่อยู่ได้พี่
เอา
พูดอ่ะพูดอ่ะ
ปาด เอาละได้ตัวนี้เราพี่น้องวันนี้เอา ล้างมือ ปลาดุกวะน่ะ
นั่นบ่
ฮึบฮึบฮึบ
นี่
เต่าตัวนี้ตัว เอาแล้วเอาแล้วอยู่ เอาบอกไงเลยพี่น้อง เจ้าทองไหนเป็นเจ้าของสายตัวนี้โอ้ โอ้
คุณเขาด่าเขา
ใส่เอามาเนี่ย โอ้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เอาละ ประมาณเจ็ดโลเนี่ย พุ่นน่ะโอ้พี่น้องเอ้ย
เจ้าของเขาอีกอันที่
ใส่นี่วะ
รู้ไหมจ๊ะโอ้
ใส่ไม่ด่าพ่อบ่
เฮ็ดแก้วคือสิโอ้หอมดี
พุ่นน่ะใส่
ว่าผู้มันแหม่
คือกันไม่ด่ามันเป็นตัวเลย
แมงดาบ่ นี่
โอ้นี่พี่น้องแมงดา
แมงดาถึกเลยนี่
แมงดาเถือกมา
แมงดาถึก
ตัวนี้หอมเล่นมาเนี่ยหอมมวยเลยเนาะ
มื้อนี้นะ
พอดีพี่น้องครบเลยกับเจียวแล้ววันนี้เอ้า ก็ได้แกงเลยพี่น้องเอ้ย ลูกตาจะได้ยังนั่น กบยังคือตัวใหญ่แท้ โอ้กบหน้าบ่น่ะ มาคน ใส่ปูเบิ่งนะครับเนี่ย โอ้พี่น้องเอ้ย พูดอ่ะโอ้
แน่นอนดิ
โอ้ใส่ไปเข่งครับ
ปลาที่นี่สิ
ไอ้โอ้
แม่นบ่แม่นปลาธรรมชาติเด้
ใส่ไปเข่งขึ้นมาไปเข่งไง
อ๋อก็อยากเอาไปปล่อยเด้
โอ้พี่น้องเอ้ยไปเข่งไปแม่ไปเข่งแม่
แม่
พูดอ่ะเกือบจะฝ่ามือบ่เนาะ ตั้งฝ่ามือมาทั้งตัว กบพี่น้องเอ้ย อ๋อ ใกล้แล้วเลยพี่น้องใกล้สิบกแล้วครับจับไปน้ำ สุดท้ายแล้วมาเนี่ย
สุดท้ายแล้วหมดแล้ว
สุดท้ายแล้วหมดแล้วอ๋อ
ยังมีละ
เสียไอ้ตัวใหญ่อยู่นี่พี่น้องเอ้ย นี่เสียละพูดอ่ะ
เดี๋ยว
จับขึ้น
ต้มตัวใหญ่ๆนี่แหละ
แม่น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 ต้มนี่ตัวใหญ่นี่โอ้ตัวนี้บักอย่างใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่
ถึงโลบ่นี่พูดอ่ะ
โลอยู่มั้ง
ตัว
โอ้
สิแปะซะจักตัวหนึง
แกซะ
แปะซะตัวหนึงต้ม
เนี่ยบ่
จักสองตัวแปะซะตัวใหญ่ตัวนี้ ต้มจักสองตัว
เอานี่พี่น้อง มันข้างหม้อไว้แล้ว เอาพี่น้องหาห้างมดแดงได้ปะเนี่ย หาห้างมดแดงใส่ต้มปลาได้ปะเนี่ย
ว่าทำไงเลยวะ
เจ้าให้คอยขวมไปทั้งพุ่นหรือทั้งพี่
นี่ทางนี้
มาแล้วมาแล้วโยนเลยแล้วกัน
ยกไปแตกเอ้า
โยนลง บ่
เดี๋ยว
ไปเลย
ลองเลือกแม่หลายหลาย
พี่น้องเอ้ย นี่พ่อแท้ๆแล้วปะเนี่ย หลายคักเหมือนกันเลย พ่อครับพ่อโอ้หลายคัก นี่พี่น้องเอ้ย พี่ โอ้หลายหลายหลาย อู้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาหัวใส่ก่อนเนี่ยหัวมี
ใส่เป็นแต่มันของเราปลา
อันนี้ก็เอาใส่น้ำกันโหลด
ใส่รส
เที่ยเดียวโหลด ตัวปลาเต็มหม้อเลย
เอาเปื่อยแล้วบ่เอาเบิ่งใส่มดแดงบ่ใส่เอาใส่มดแดงนี่พี่น้องเด้อสูตรนี้เด้อ
ใส่ไปเอา สูตรต้มปลาใส่มดแดง
นี่มดแดงใส่ไว้เบิ่งนี่นะ
เดี๋ยว
นี่ มดแดงพี่น้องเอ้ย
ใส่หลายก็สิสมเล็กใส่ก้อยปลาซิวน้ำ
สมแห้งแล้วเหรอบ่
แต่ไว้ใส่ก้อยปลาซิวน้ำเด้อ
นี่นะพี่น้อง มดแดงนี่พี่น้องมดแดง
ต้มปลาใส่ก้อยมดแดง
ต้มแบบบ้านๆนี่ละสูตรบ้านๆเฮ้ยละ
แต่ละหัวปลาค่อใหญ่เปื่อยละมั่งได้ที่เลย
ได้บ่โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะใส่ปลาพี่น้องเอ้ย
สองตัว
โอ้คักคักคักเอา
เดี๋ยวเอาหอมมาห้วยนาก่อนจะได้ปรุงแล้ว
สองเมนู เอาเมนูนี่เมนูที่สองครับเป็นหนึ่งแปะซะ
นี่ ใส่ข่าตะไคร้
อยู่ให้อยู่หน้าก็เลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้เอาสองตัว เนียนๆเลย
เป็ดสา
สดๆเลยนะครับปลาเฮา สาใหม่ๆเนาะ เอา
เดี๋ยวหาแนวมาปิดเดี๋ยวไปก่อน จะได้ครบเลยเที่ยนี่
ไม่ใช่จะกินอย่างเนี่ย
บ่ได้โอ้ย
เขาให้เจ้าเผาร้านสินั่น
เป็นครบแล้วบ่เจ้าบ่
ให้เผาร้าน
หาติ
โอ้ไม่ใช่คือได้ย้อนนะเขาให้เผาร้านมาหรอ ก็เขาก็จะเฮ็ดกำลังเฮ็ดได้กินอยู่
มันไปเอากบ
โอ้ต้มปลามดแดงขึ้นต้มปลาพี่น้องเอ้ย
นี่เหรอ
เอาเนาะพี่น้องเนาะเมนูห้องมื้อนี้เนาะครับ หลังจากเขา จับปลาเรียบร้อยแล้วเนาะเมนูแรกเขาก็เป็นนี่เด้อพี่น้องเด้อ ต้มปลานะครับต้มปลาใส่มดแดงเด้อพี่น้องแบบบ้านๆนะครับเนาะ
ไก่ต้ม
แล้วก็มีแปะซะนะครับแปะซะเด้อพี่น้องเด้อ แปะซะปลาคอเอานี่บรรยากาศเฮา เป็นลุงปลานะอาพี่น้องเฮาล่ะพี่น้องเอ้ยเอาบรรยากาศนั่น มาใส่กันเอาเลยนะท่อง มีแนวจวดป่ะเนี่ยนะท่อง
มีเอา
มีแนวจวดป่ะ
ไอ้พยาง
แต่ว่าพยางจวดเนี่ยนะพยางจวดมาเนี่ยนะ
เอาพยางเอา
ก่อนจวดเนี่ยจวดเนี่ยก่อนยิงเขา
แม่นเด้อ
กระสังก็ไม่ค่อยสนะ
เอาเจ้าละ
เจ้าขาเชื่อป่ะเนี่ย เอาพี่น้อง
ตากแดดแล้ว
ไหว
หยัง
อือหือ
ผมจะเอาเมียบ้าน
น้ำไม่ต้องหมดว่ะ
ต้มมือหลังก็ได้แล้วใส่ถุงยางบ่ต้องปล่อย
คุณ เบิ่งบรรยากาศเอาในห้องจะนั่งเลยนั่งเลย
กินเอิ้นพี่เอิ้น
มาแสบๆกันนะพี่น้องเด้อ
น้ำนี่ยังเนี่ย
มากินข้าวทงกินข้าวทง
โอ้เป็นแต่พี่น้องโอ้
นี่ละ เพื่อนอ่ะ ใส่ลูกตัว
ไปลุกกันมาแม่รู้ได้เงี้ย
เออ
ลุงตัวจะหัวยังขึ้นไปแต่เสียบเลยน่ะ
นั่งฟังอยู่นะโอ้ยเพิ่นว่าเฮ็ดแปะสะว่าซั่น
ว่า
เออแปะสะกลางทงก็มีบัด
นี่ แต่ซากลางทง ใส่ละ
เอาผักอีกบ่อยากได้ผักยัง
เพื่อนอ่ะ
เอาอะไร
อยู่บ่
โอ
กินไข่ปลาปะเนี่ย
้เพื่อนอ่ะเอาตักน้ำจิ้มใส่บ้างครับเนี่ย
โอ้ยใส่
โอ้
แปะสะ
โอ้เด้อพี่น้อง
เออ
แซ่บบ่แดงไหม เนี่ยส่วนเขามีส่วนนี้ดิ
บรรยากาศ เสียบบ่
ไปได้ไปดิ
มาเด้อ
เอาใส่นะฟัง
แมงดาตัวนี้น้ำ
แม่นาตัวมาหันน่ะ
ยังไงยังไงยัง
ยกแก้วขึ้นแก้ว
เดี๋ยว
เจ้าอย่าเฝ้าหาเมนู
แมงดา
คน
เด้อ
จอยมาขั้นเขา
กินนี่จักสิย่อยบ่ย่อยเด้อนี่
ใส่ พูดหน่อย เอา
หาเมนูใหม่ยันมันมึนๆอยู่ข่อยว่า
อันนั้นเกี้ยวดาวนั่น
เจ้าแมงดา ในแมงดามาสองตัวคือตัวหนึ่งนี่ละ
ครับ
เดี๋ยวลองคำเขาตุ้ยเบิ่งกันนะมันเป็นยังไง
คำเขาตุยเบิ้ง
แซ่บบ่ติ
เอา
โอ้
เป็นไงตัว
หอมหินเลย
หอมเลยเนาะ
คือ
เอา
ปลาก็ใหญ่เนื้อมันก็หวานตัวละเนาะ
นี่ที่เด็ดห้องพี่น้องเอ้ย พุ่น
โอ้แซ่บ
เอา ในย่างเจ้ายี่นั่ง ไม่ยังฮือนั่นน่ะ
ใส่มัน
ใส่ปลา
ใส่ปลาต้มสุกแล้วล่ะ
โอ้มันจะเสียบน้องปลามันบ่
โอ้บ่ย่างบ่ถึงปาก
เป็นไงยาย
มันแล้วปลา
ใส่กินให้เขาบ้างกันน่ะ
กะละมังเป็นหยังมา
กินให้เพิ่นบ้างกันน่ะ
กับหลาน
ไอ้ยางกะละมัง
เพิ่นกินกับหลาน
ปลาคอ
หลานน้อยเด้อนั่นน่ะ นี่เพิ่นว่า
โอ้ยผู้เฒ่ายังไปกินหัวมัน
เสียซะ เสียบบ่
แซ่บ อีหยัง
เจอแมงดา
เสียบเพิ่นว่า
จำก็เจอแมงดาก่อนเจอแมงดา
อันนี้ฝีมือไม่ใช่ดวง
เจอแมงดา
เอาย่ายใส่
เอาใส่
เราก็บ่กินดอกย่าย
ตั้งได้ไป
มานี่
เอ้าลูกกันไปใส่หน่อ
เด้อมาเด้อ
โอ้ยลูกกันที่ไหนอ่ะ
มาเด้อมาเด้อ
มาลูกกันมาสดอันต้มปลาให้เพิ่นบ้างแน่เนี่ย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
กินเป็นจะเบิ่งเป็นจะเสีย
พี่น้องเอ้ยมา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 อู้
ผักหลายโพด
มาเด้อครับมากินน้ำกันเด้อบาดโอ้ยมาแล้วบาดนี้
นี่ เอาลูกกันสดต้มปลาให้เพิ่นบ้างแน่ห่อแปะซาครับนี่น่ะ
ลองเบิ่งก่อนเนาะแปะซ่านี่เนาะ
เอาใส่ตัวใหญ่ไปวันนั้นน่ะ
ใส่นั่นน่ะ
ใส่ปลาไหม
นี่นะเอา ใส่ไปนะ
ไปไหม
เดี๋ยว
เอาช้อนเอา
ปลาเขาจะเสียบ
เอาไปเลย
ใส่ว่าเห็นกล้องเพิ่นบ้างน้ำได้ดิ โอ้เนื้อปลาพูดน่ะ
ไงครับคุณเลย
เอา
แซ่บปะ
เป็นไงลูกกัน
อืม
เสียบวะ
ผมบอกแล้ว
เอาปลา
โอ้โห
แต่ก็ไปหาหมอดีกว่า
บ่เสียไปหาหมอได้อพี่น้องเด้อ เอามานี่
สมพอดีเลย เอาขอวะ
บรรยากาศอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
กะละมังผักมา
เอาไปที่เลยยกไปเลย เป็นกะละมัง
กะละมังโลด
ไปยังแล้วอยู่บ่ถึง
นี่เด้
แจกกันไปกิน
กล้วยบ่ให้ผู้ใดเนี่ยเอาบ่เนี่ย
บ่เอาไว้หาเดี๋ยวก็ไปกวดน้ำ
ให้กับห้อย
เขาจะได้ ไปกวดน้ำเดี๋ยวมันก็เศร้าเข้ม
เข้ม
เจ้ากินบ่กันเอามากินไหม แต่มันบ่เค็มเบิดแล้ว
บ้านไก่บ้านน้ำบ่อเนาะ
บ่มันใกล้กันเดือนเหยียด
เออไก่ละเอียดบ้านน้ำบ่อเด้
เอาหาหม่องตั้งกล้องจักบาทครับพี่น้องเอ้ย
ปลากระแสบเลยนัวค่ะ ใส่มดแดง
ใช่ล่ะโอ้ยคำ
หยาบเดี๋ยววะ
คำไหนมันต้องตัวของเบิ่งอีกคำไหนเนี่ย ปาดคำโอเลยเนี่ยพี่น้อง FC
โอ้มันแซ่บเลยพี่น้อง
ว่าน่ะว่าน่ะอื้อหือ
อ่างมันแม่เดี๋ยวสิปลา
คักขนาด เอาพี่น้องขออนุญาตกินข้าวเด้อบัดนี้ผมสิบ่ได้กินน้ำเพิ่นเด้อบัดนี้เพิ่นสิกลับบ้านแล้ว แนวแซ่บๆเพิ่นไทยกินหมดเลยเด้อเนี่ย
สองครับตาที
มาเขาใส่ของเล่นอย่าง
ปลาตัวใหญ่เดี๋ยวเนาะ
บ่
ตัวใหญ่ก็มูล่ะเนี่ยที่แรกมันต้มปลาตัวใหญ่ก็มูแล้ว
เอาเรื่องลงกัน
ตัวอย่าง
เอาข่อยสินั่งทางนี้ล่ะ
ยำเบิดหรือเปล่า
ใส่บ่
มาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ถาดใส่บ่สับผักใส่
โอ้
กินน้ำกันนี่ละ
ใส่ปลาด้วยนี่
เอาเลย
สดน้ำเพิ่นมื้อกันน่ะ
หอมบ่
หอมหอมเลย บ่หอมหรอก
ผมบ่ทันลง ทั้งหลายมาเถอะได้เถอะมันฝนลงบ่ลงหอม
บ่แม่นมันเป็นแมงดาโน่น
ใช้ต้องการแจ่วบ้างด่า ขอจำจักบาทนะ
หอมบ่
ใช้กระตา
โอ้ตำใหม่ๆเลย
กระตา
หอมบ่
โอ้ยจ้างก็บ่กิน
อันยังอยู่นี่แม่มาแม่
กินจังซี่
ไปเดี๋ยวไป
บ่กินข้าวหรอกแต่ว่าก็สิ
การแล้วบ่นี่
เป็นนี้ กินมาตัว
การแล้ว สุดท้ายแล้วของเจ้า
เดี๋ยวมันเดี๋ยวขอเรียนให้
สุดท้ายเลย
เดี๋ยวขอเรียนให้
เออเนี่ย
กินเก่าหรอกยันบ่อยากเอาง่าย
สุดท้ายแล้วเจ้า
ยังก่อน
ยังก่อน
สวม
สวมอุบล
ขอบคุณมาย่าย
จะไปอุบล
ไปอุบล นั่นแหละ
สุดยอดกินคำใหญ่มันยังแคบ
คน
คนนึงหลายที่ถิ่ม
บ่เสียไปหาหมอเด้อ
บ่บ่ทุกคนเอาอีกบน
บ่ครับ
บ่ครับ
เอาไปสองแบบ
ยาวเสร็จแล้ว
ต้มปลาเรือไปหั่นเอาบ่
คันบ่แรงเลยสิบ่ ตัวใหญ่เลยเขาซื้อมาปล่อย
ขึ้นมาเหมือนนี่ผู้ครอบครัวนี่จังได๋สิมีหม่องนั่ง
ครอบครัวเขาพัน
เอาบักเก้นอีกุ้งมานี่กูเหมิดนี่กูว่าแตกยำๆดีกว่า บ่มีหม่องอยู่ดอก
เอานะครับพี่น้องก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ เอาบรรยากาศอีสานบ้านเฮามาฝากพี่ต่อน้องนะครับเป็น บรรยากาศมาสาป่าได้อพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้การกระทำในว่าจะได้ที่บ่สุภาพจ่าชาติทุ่งกุลาขอโทษขออภัยพี่น้องสุขุสุขคนนะครับเด้อ เห็นสมบูรณ์ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิจากลาพี่น้องที่ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พี่น้องเด้อ ผมกับทีมงานนะครับกับ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพี่น้องเอ้ยเอาบรรยากาศมาฝากพี่ต่อน้องผู้คนอยู่ทางไกลเนาะ สำหรับวันนี้สิขออนุญาตกินข้าวมาแซ่บๆกันพี่น้องเด้อ สิจากลาพี่น้องไปเท่านี้สวัสดีครับ เอ้า ลุงกันบ๊ายบายไปได้เนี่ยสวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับเด้อบ๊ายบายเด้อบรรยากาศ
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับวันนี้ครับขอบคุณครับ <laughs> นี่พี่น้องเอ้ยกับข้าวเฮาเนี่ยล่ะ
ไอ้เฮ็ดหวัดดีแล้วไอ้เฮ็ด
หวัดดีไปน่ะ
ไอ้เฮ็ดสวัสดีแล้วสวัสดีครับ
<laughs> เอาบ๊ายบายพี่น้องโชคดีนะครับ